สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายจอกานะคะ วันนี้เราก็ได้มาดูแปลงหญ้านะคะ แปลงหญ้าเพื่อให้กับน้องช้างสามเชือกนะคะ ก็มีพลายจอกานะคะนำโชคแล้วก็โชคทวีนะคะ วันนี้ได้มาดูแปลงหญ้านะคะ หญ้าก็เยอะมากเลยนะคะจากนี้นะคะไป นู่นนะคะ ก็ประมาณ ประมาณ เกือบไร่เนาะ ไร่โอไร่กว่านะคะไร่กว่านะคะ อ่าไร่กว่านะคะ ค่ะนี่ก็แปลงหญ้านะคะ เยอะมากเลยนะคะค่ะเยอะมากเลยนะคะ ก็ไร่กว่านะคะค่ะไร่กว่าอ่าแล้วก็เกือบเกือบสองไร่นะคะ เกือบสองไร่ยาวไปแบบนู้นนะคะ อ่ายาวไปทางนู้นเนาะ อ่าหญ้าก็สวยมากเลยนะคะ นู่นนะคะ อ่าหญ้าสวยมากเลยนะคะค่ะเป็นหญ้าเนเปียนะคะค่ะอ่าเราก็ได้มาคุยกับเจ้าของ หญ้าแล้วนะคะค่ะคุยกับเจ้าของหญ้าแล้วเนาะ แต่ว่าเราไม่มีคะแนนนะคะค่ะจะขอไลฟ์สดผลไม้ออนไลน์นะคะเพื่อสมทบทุนเนาะค่ะสะสมคะแนนนะคะสะสมคะแนนไว้มา ซื้อแปลงหญ้านะคะโอ้ยาวไปแบบนู้นนะคะอ่านี่หนึ่งแปลงนะคะสองแปลงนะคะสามแปลงนะคะค่ะอ่าเยอะอยู่นะคะเยอะมากเลยนะคะค่ะเยอะมากๆเลยเนาะแล้วหญ้าสวยด้วยนะคะด้านนู้นด้วยนะคะอ่า เยอะมากเลยนะคะ ก็เกือบสองไร่นะคะเกือบสองไร่ได้นะคะ นู่นยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ อ่าเยอะมาก ก็ แปลงนี้คุยกับ เจ้าของแล้วประมาณ เจ็ดพัน คะแนนนะคะค่ะอันนี้เขาเอา เจ็ดพัน คะแนนนะคะค่ะ เจ็ดพัน คะแนนนะคะทั้งหมดสามแปลงนี้นะคะเกือบสองไร่นะคะ เจ็ดพัน คะแนนนะคะก็ขอรบกวนนะคะค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดผลไม้ออนไลน์นะคะเพื่อสมทบทุนนะคะคะแนนมาซื้อแปลงหญ้าแปลงนี้เนาะค่ะทั้งหมด เจ็ดพัน คะแนนนะคะค่ะก็ ขอเรียนเชิญพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะเข้ามาอุดหนุนผลไม้ป้อนน้องช้างเยอะๆนะคะค่ะเราก็จะได้คะแนนนะคะค่ะมาซื้อแปลงหญ้าแปลงนี้เนาะค่ะ เราก็จะได้มีหญ้าให้กับน้องช้างกินนะคะค่ะเพราะว่าเรา โยกย้ายมากระทันหันเนาะค่ะเรามาจากวัดสมานสะเซิงเซานะคะกลับมาอยู่บ้านนะคะแบบกระทันหัน น้องช้างก็ยังไม่มีบ้านอยู่นะคะอีกอย่าง ที่สำคัญเลยคืออาหารการกินของช้างนะคะอาหารการกินของช้างก็ ยังไม่มีเนาะค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ปลูกไว้นะคะ ไม่มีที่ปลูกให้กับน้องช้างด้วยนะคะ ค่ะเราก็เลยมาหญ้าที่ได้กินทุกวันนะคะ ก็เป็นของคุณลุงนะคะ คุณลุงปลูกหญ้าไว้เพื่อให้น้องวัวนะคะ อ่าไปตัดเกือบหมดแล้วนะคะค่ะเราเราเลยมาดูแปลงหญ้าแปลงนี้นะคะ ค่ะก็ใช้คะแนนทั้งหมด เจ็ดพัน คะแนนนะคะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะอ่า เจ็ดพัน คะแนน เยอะมากนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เยอะมากอ่ามีสามแปลงด้วยกันนะคะอ่าโอ้ยเยอะมากนะคะอ่าเยอะมากเกือบสองไร่ได้นะคะค่ะก็ขออ่ารบกวนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะค่ะทำบุญกับน้องช้างนะคะ ก็จะได้มีโชคมีลาภเนาะค่ะช้างอิ่มท้องท่านอิ่มบุญนะคะค่ะ นี่นะคะแปลงหญ้าแปลงนี้ เจ็ดพัน คะแนนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไลฟ์ผลไม้ออนไลน์นะคะเพื่อสมทบทุนเนาะค่ะนำคะแนนมาซื้อแปลงหญ้านะคะ นี่เยอะเลยนะคะค่ะก็เวลาเราไลฟ์สดผลไม้ออนไลน์เนาะค่ะอขอเรียนเชิญพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะค่ะ เข้ามาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ แปลงหญ้าแปลงนี้ก็จะไว้ให้กับสามเชือกน้องจอกานะคะค่ะพี่น้ำโชคแล้วก็พี่โชคทวีนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะค่ะขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้เราด้วยนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ